เพิ่นอยากทักทายนางเอก เพิ่นตามหานางเอกมาแตะโดนแล้ว
แม่นผู้ใดล่ะจ้าบอส
เสียงปรบมือให้พี่ดิวธีรภัทรครับ พระเอกผู้ใจบุญครับ
สวัสดีครับ ดิวธีรภัทรครับ
ป๊าดพระเอกหมอลำมาดิเซอร์ไพรส์มากนะคะ
ขอเสียงคนบ้านแพงหน่อยเร็ว
ใช่ไหมคะ
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายฮักเจ้าบ่
กะฮักคือกันละน้องคันน้องบ่ฮักของบ่กล้าเว้า
เจ้าคนฉันดังนกยุงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันอ้อนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ฟัง
ของ
ด้วยหรือเปล่านะคะ
พี่ดิวไปตามหาทำไมนางเอกคนนั้นน่ะคนนี้ตามหาเจ้าอยู่เนี่ย
นางเอกตัวจริงมาแล้ว
หัก หัวใจเจ้าเด้ออีลา ขอบคุณครับขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับ
ขอบคุณแม่เฟิร์นนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ พิตตี้เกิล
พี่เฟิร์นเชื่อไหมดิวใส่ชุดเพชรครั้งแรกแล้วดิวได้พวงมาลัยจากพี่เฟิร์นคนแรกนะเนี่ย
โอ้ยดีใจ
เพราะยังไม่มีบ้านฮักเต้าดิวเลยครับ
นี่เต็มเลย
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่เฟิร์นเหมาหนังหนึ่งรอบนะฮะให้แฟนๆได้ชมทั่วประเทศนะครับ
ขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับ
อันนี้หนึ่งรอบเฉยๆนะฮะ ขอบคุณครับแม่เฟิร์นนี่ ขอบคุณกันแล้วกันได้มาไล่แล้วข่อยบ่ห้องเพลงแล้วข่อยเศร้าห้องเพลงแล้วข่อยบ่ห้องแล้วข่อยได้มาไล่แล้ว เดี๋ยวให้พี่ดิวร้องกันแล้วกัน
ให้พี่ดิวร้อง
เอาแม่เฟิร์นทักทาย
เพลง
FC เลย
โอเคครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอให้ มีความสุขแล้วก็ขอให้พ่อโจหนังพันล้านนะคะคายอ้อสาธุ
ผู้ใดอยากได้บัตรฟรี
ขอให้พี่ดิวปังๆนะคะ
ขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับ
เดี๋ยวเราแจกอยู่ในไลฟ์สดทาง TikTok
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราแจกตัวหนังด้วย
นะครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งรอบแน่นอน
ค่ะ เพราะว่าเหมาไปแล้วรอบหนึ่งด้วย
ใช่ครับอ่ะขอบคุณแม่เฟิร์นขอบคุณกำลังใจด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไข่บ่ห้องแล้วให้พี่ดิวร้องต่ออีกสักคนละเพลงหนึ่งก็แล้วกัน
ขอเสียงคนมากวนหน่อยแล้ว
ลาพี่น้องจ้า
อันนี้นะฮะ
จวดได้
ดาราคายอ้ออีกหนึ่งท่านไม่เอาค่าตัวสักบาท ให้เพิ่นได้โชว์เต็มที่
แค่สายตามองข้าดอกบ่ตกดอกลาอย่าไอมองมาเจ้าอยากขึ้นกาในใจไอหูอยู่ดอกแต่คนบอกหอมซ้ำไหมว่าหัวใจแต่บ่อยากห่างสายตาไปสอดผ้าป่าบนวัดหน้างามงามให้เงี้ยจักบาทนะไอ้คนแหล่ๆคือไอได้เห็นเต็มตาเพราะไอ้กำลังวังจ้าเหตุงานทำเงิน หรือตอนสายตาพอยังเห็นจอตอยามขึ้นพอนะ หรือตอนสายตาเจ้าของยังได้จอบซองยังเห็นน้องทำเมื่อ เบิ่งสายตาปากไอ้บอกเอิญสำนีกับเมินกันบ่น้องคนแค่สายตามองกันตาแค่ความโสภามาให้ปัญญาแก้จนบอกความใส่เจ้าแกงเหล่ายังแห้งสักคนบอกของใหญ่คนไก่เหลือตนสายตา ขอเสียงคนสิร้อยไปหนาเลยเลย
พระเอกใจบุญนะครับ ผู้ทำความดีต่อสังคม เมื่อนี้เพิ่นอยากมอบความสุขให้แฟนๆซอนอีสานอยู่ไทยอ่อนซอนอีสาน
รู้ตอนสายตาพอ ยังเห็นจอซอยามขึ้นพอนะ รู้ตอนสายตาเจ้าของยังได้จอบต้องยังเห็นน้องทำเมื่อ เบิ่งสายตาปากไอ้บอกกล้าเอิญสำนีก็เมินกันบ่น้องตามองข้าดอกบ่ตกดอกลาแค่ความโสภามาให้ปัญญาแก้จนขอความใส่เจ้าแกงเหล่ายังแรงสักคนพอห่วงใยคนไก่รู้ต้นสายตาพอห่วงใยคนไก่รู้ต้นสายตา ขอบคุณครับ
ว่าแม่นสิร้องเพลงบ่เป็น ใจบุญบ่พ่อห้องเพลง
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว
ปาด อีกจะน้อยเราสิเอาเงินมาแจกพวกเจ้าตัวนี้คอยว่าเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันพี่ดิวนะครับหนึ่งในนักแสดงของคายอ้อไม่เอาค่าตัวสักบาทถ้าผมจ้างพี่ดิวทั้งโปรโมทเป็นล้านเลยนะครับไม่เอาค่าตัวสักบาท สุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับสำหรับดิวแล้วนะครับดิวแค่รู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสที่ได้มอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วเขามีรอยยิ้มบางทีมันไม่ต้องซื้อด้วยเงินครับ เพราะว่าเราซื้อด้วยใจครับ มื้อนี้ดิวอยากสิมีคำพูด หนึ่งคำพูดนะครับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องบานแพ้นะครับ ปีที่แล้วดิวได้มาที่นี่แล้วดิวก็
ทำบุญ100,000 บาทด้วย
ครับผมแล้วดิวก็เป็นเด็กธรรมดาที่เป็นคนที่ช่วยเหลือคนแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมา
นะครับ
แล้วก็พี่โจก็ดึงดิวมาเล่นหนังคายอ้อในวันนั้น วันนี้ดิวก็ได้เป็นนักแสดงก็ขอบคุณพี่โจมากๆนะครับ แล้วก็ฝากภาพยนตร์คายอ้อวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเบิ้งคายอ้อนะครับ เป็นหนังภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ผู้ใดมีครูบาอาจารย์นะครับกลับไปเบิ้งได้ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีพี่ดิวครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ วันที่ 4 กรกฎานะครับเรียนเชิญพี่น้องนะครับ มา เมืองมาแย่งครับกับงานใหญ่ นะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาพ่อผมนี่แหละครับ แจกข่าวหาพ่อสงกรานต์น้ำวงศานะพี่น้องครับ ผู้ที่ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ 4 กรกฎาคมไม่แน่อาจจะเจอกันที่นี่ ชมฟรีครับบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง หมอลำเพชรลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินโชว์ต่ายอรไทยเข้าทิพย์ธิดาดิน และมีการถ่ายทำละครสงครามหมอลำที่นี่ด้วย รถแห่ 20 คัน เจอกันที่นี่ชมฟรีครับ 4 กรกฎาคมนะพี่น้องพ่อกันที่ตรงนี้ครับ ส่งให้สำหรับศิลปินนางเอกท่านต่อไปครับ เจ้าของผลงานเพลงกอดน้องแน่นแน่นกอดเขาอุ่นบอสุสายใหญ่เพชรบ้านแพง